ฮัลโหลสวัสดีอเมริกาอยู่กับช่อง PPGAME เด้อ มามื้อนี้พี่ลงแรงไว้แบบ 3,300 กว่านะคนเนาะเฮ้ยอย่ายิงสอง ใจเย็นพวก
ปัง
อื้อหือตบมือให้จังหวะนี้
ปัง
ฮัลโหล ปีใหม่ไปเล่นไซฮัลโหลปีใหม่ไปเล่นไซ ฮัลโหลพวกมันจะจบเกมแล้ว นั่งกันอย่างไรนั่งกันนั่งนั่งกันนั่ง พี่เอาเรดาร์มาทุกคนเนาะเรดาร์มากับ
ปัง
ตาสังหารนะคนเนาะเฮาเบิ่งเนาะคนถ้ามีเรดาร์คนลงมาเฮาก็จะหลีกนะคนเนาะ นี่มีลงกับพี่ตัวหนึ่งเนาะพี่ก็จะหักออกเนาะเพราะว่า มันตอนถ่ายเกมเฮาแบบถ้าเฮาเล่นแรงทุกคนเนาะแบบ เฮาบ่ต้องใจร้อนทุกคนเนาะแบบ ถ้ามีคนหนึ่งว่านะเฮาก็หักออกเอาไปฟาร์มมันใหม่เนาะเพราะว่า ลงแรงถ้าเฮาตายตอนลงทุกคนแบบมันจะลบหลายคนน่ะลงแรงแดงเนาะประมาณ60เนาะ60ปลายทุกคนแต่ว่าเราจะบ่เน้นเนาะ เราจะหาฟาร์มมันทุกคนเนาะแบบบ่ต้องใจร้อนทุกคนเล่นแรงนะแบบ ใจเย็นไว้เนาะ พี่ก็จะฟาร์มไปเรื่อยเนาะแบบ พี่ลงแรงนี่พี่เน้นบวกนะพี่บ่ได้เล่นแบบว่าหลีคือเก่าเนาะแบบนี้ พี่จะลงแรงแบบถ้าเจอคนพี่ก็บวกเลยเนาะ พี่บ่เล่นหลีคือเก่าเด้อ
ปัง
เอาแบบฟาร์มทุกคนเนาะฟาร์มเรื่อยเนาะแบบบ่ต้องใจร้อนเนาะฟาร์มไปเรื่อยเนาะ โอเค P90เนาะ เปลี่ยนเป็น P90ทุกคนเนาะ เปลี่ยนมาฟาร์มาสมา โอเค บ่ต้องใจร้อนเนาะคนเล่นแรงเขาฟาร์มเน้นฟาร์มทุกคนเนาะพี่บ่เน้นเข้มมีคนมาเว้ยมันมีลูกซองยิงก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ โดดออกทุกคนนะเขายิงกันลูกซองก็ต้องโดดออกทุกคนเนาะแบบ ถ้าเขายิงเขาไก่บ่ได้ทุกคนเนาะเกือบตายเลยพี่เนาะ มองนี่อยู่หลินลูกซองอะไรกันไว้แบบ ถ้าเขาแบบยิงกับลูกซองเขาต้องโดดออกทุกคนแบบเพราะว่าต้องใจร้อนเนาะ พี่ก็ได้คิวหนึ่งเนาะ ถ้ามีเสียงหมาขออภัยนะพี่อัดเกมดึกจักหน่อยมื้อนี้เนาะมันอาจจะดึกเนาะ โอเค เดี๋ยวมากินเห็ดนะคนเนาะ ตอนนี้ก็เหลือ30คนทุกคนเนาะ ฟาร์มแบบสบายใจเขาเน้นยาหลายทุกคนเนาะ เน้นยาหลายๆเนาะพี่ก็เน้นยานะใส่เก็บเสียงก่อน โอเคมีเก็บเสียงแต่พี่บ่ใส่ ขอซาพี่จะไปเปลี่ยนพาวมาร์เอ้ยพี่จะไปเปลี่ยนสกาไว้ เดี๋ยว กินเห็ดก่อนเนาะทุกคน รู้สึกว่าหมาเห่าอยู่ด้วย พี่อัดเกมอเมริกาเด็กๆทุกคนประมาณ3โมงแล้วถึงพี่อัดเนาะ กะเงียบๆเนาะเพราะว่าพี่อัดกลางเว็นบ่ได้ทุกคนเนาะมันมีเสียงเพลงหลายแล้วก็ เขาแบบเขากินปีใหม่ทุกคนเนาะพี่เลยบ่มีพี่บ่มีห้องส่วนตัวแล้วก็จั่งเป็นได้อัดกลางคืนเนาะ ปีใหม่แบบว่าเขาเจ้ากลางเว็นเขาก็เปิดเพลงแล้วก็หลายๆอย่างเนาะใกล้เรือนพี่เนาะ พี่อัดเกมช้าลงคลิปช้าขออภัยหลายเด้อนะแล้วก็ฟาร์มทุกคนเนาะ ตอนนี้เหลือ18คนทุกคนเนาะ ແບບເຮົາບໍ່ຕ້ອງໃຈຮ້ອນຫຼິ້ນເກມເນາະ ແບບເຮົາເນັ້ນແບບຟາມໄປເລີຍເນາະ ແບບພີ່ເນັ້ນນີ້ ພີ່ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນຫຼີເນາະ ພີ່ແບບຟາມທຸກເຮືອນເລີຍເນາະ ຖ້າແບບເຈີຄົນພີ່ກໍຍິງເລີຍເນາະ ແບບນີ້ກະໄອວໍເຂົາມີແຄ່ລູກດຽວເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄປຫາທາງໜ້າເນາະ ວົງບີບເນາະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ກໍເຫຼືອ 18 ເນາະທຸກຄົນເນາະ ພີ່ເນັ້ນ ພີ່ຫຼິ້ນນີ້ພີ່ເນັ້ນບວກນະທຸກຄົນເນາະ ແບບວ່າພີ່ລອງບວກເລີຍ ແບບພີ່ບໍ່ຫຼິ້ນຫຼີຄືເກົ່ານະ ວ່າມັນຈະຕາຍທີ່ເທົ່າໃດເນາະ ພີ່ກໍຊິລອງຫຼິ້ນໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ພີ່ໃສ່ແຕ້ມແລງຄູນ 2 ນະທຸກຄົນເນາະ ແບບເຮົາກໍແລ່ນເຂົ້າວົງຈະໄວຄົນ ໄອວໍມີແຄ່ອັນດຽວເນາະ ສ່ຽງແລ້ວທຸກຄົນ พี่ຫຼິ້ນແບບบวกเนาะ มีรถต้องทุกคนเนาะ มีรถทางหน้าคันหนึ่งเนาะ เขากำลังขับมาทุกคนเนาะ จังหวะนี้เขาจอดเลยบ่ เขาบ่จอดนะทุกคนเนาะ เขาวนไปนะทุกคนเนาะ บ่จอดก็อย่าเขาเนาะ ເຮົາບໍ່ສົນໃຈເນາະ จังหวะนี้มีทางหน้าทุกคน ก็ยังวนมาอยู่เว้ย เขาสิจอดหรือบ่ จอด จอดไว้สอง วัดฝีมือกันบ่ ฮัลโหล หมาก็เห่าด้วยเว้ย แต่ย้านขนาด โอ้ มีทางหน้าทุกคน มีไก่ขาเหนียวจังหวะนี้ อัดเกมตอนดึกๆนะทุกคนเนาะ พี่กะว่าเวลาอัดเนาะ หลังจากอัดกลางเว็นแฮ่งอัดบ่ได้นะ แฮ่งສຽງລົດກັບສຽງເພງເຂົາຈະເປີດຫຼາຍ ກິນປີໃໝ່ ພີ່ບໍ່ມີແບບ ບໍ່ມີຫ້ອງສ່ວນຕົວເນາະ ເປັນຕ້ອງມີສຽງຫຼາຍຢ່າງ ຂໍອະໄພຫຼາຍເດີ້ ใจเย็นพวก โอ้ หมอนี่เอาว่ะ เกราะเกือบแตกนะทุกคนเนาะ เกราะเวล 2 เขาเกือบแตกนะ ปั๊มยานะทุกคนเนาะ ใจเย็นนะ แต่พี่เห็นพี่ยิงนะทุกคนเนาะ แบบพี่ แต่ว่าพี่ຫຼິ້น พี่บ่มักแล่นทุกคน แบบว่าถ้าเฮาแล่นไปมันเป็นจุดที่แบบอันตราย พี่บ่มักแล่นทุกคน พี่จะถ้าตั้งຮັບນະ ສ່ວນຫຼາຍເນາະ เขายิงกันอยู่โดมทุกคนเนาะ จังหวะนี้เนาะ พี่มีเก็บเสียงนะทุกคนเนาะ มีคนแล่นขึ้นมาดิ พี่ยิงก่อนได้เปรียบทุกคนนะ เปิดก่อนนะทุกคน เขาบ่น่าจะบ่เห็นพี่นะจังหวะนี้เนาะ แตกนะทุกคนเนาะ สองแตกนะจังหวะนี้เนาะ พี่ก็เก็บไปสองนะทุกคนเนาะ ເຮົາມີເກັບສຽງເຮົາກໍດີຈັ່ງໜຶ່ງທຸກຄົນເນາະ ແບບເວລາເຮົາຍິງໃຜ ຖ້າຄົນຊິຮູ້ກໍເກືອບຕາຍທຸກຄົນເນາະ ບາງທີກໍແຕກກ່ອນນະວ່າພິກັດໃດທີ່ຍິงมาเนาะ ซึ่งสกาที่พี่ใส่มันก็โกงเนาะ มันยิงไว 2 ขีดเนาะ ปกติสกามันก็ยิงไวเนาะ แต่ว่ามันสิรั่วเนาะทุกคน แบบรั่วแบบปืนกลเนี่ยนะ แบบว่ายิงแบบโกงนะ มีคนขี่สลิงทางหน้าทุกคนจังหวะนี้ ເຮົາກໍບໍ່ສົນເນາະ ພີ່ແບບແລ່ນເຂົ້າວົງ ພີ່ບໍ່ສົນໃຈເນາະ ເຂົາຍິງກັນກະຢ້ານ ແບບວ່າຖ້າເຮົາຍິງກັນນອກວົງ ເຮົາຈະເສຍປຽບເວີຍ ໂຕໜຶ່ງ ເອົາລະເບີດໄປກ່ອນໄอ้สอง จังหวะนี้แล่นมาแล้วบ่ เจ็ดแปด โอ้ มันมีกองหาไปแล้วเว้ย บักห่านี่ เดี๋ยว ตั้งไอวอล ตั้งไว้ อ้าว หงายหลังมันเอสอง จังหวะนี้ อย่ามาหยอกกับ อย่ามาหยอกกับเฮา แบบ พี่แบบ แบบนี้เนาะ ได้กองห้ามาแล้ว ເຂົາຍິງກັນຢູ່ທາງພຸ້ນທຸກຄົນ ເຮົາບໍ່ສົນໃຈເນາະ ເກາະຫ້າເນາະ ບໍ່ຢ້ານເນາະທຸກຄົນ ອັບເກາະ ບໍ່ອັບທຸກຄົນເນາະ ເຂົ້າວົງເລີຍເນາະ ເຮົາມີເກາະຫ້າ ແຕ່ວ່າເກາະຫ້າຊິແຕກກໍຢ່າເນາະ ມີແອວໍເນາະ ກໍຈະມີແອວໍສາມລູກເນາະ ມາ ໄກ່ກັບຂາທຸກคนจังหวะนี้เนาะ เพราะว่าพี่อัดเกมมาเด้อ เอ้า หมอนี่มันนั่งกันยังไงนี่ เอ้า หงายหลังวันนี้สอง อ้าว นั่งจ่อไปคนเนาะจังหวะนี้ พี่คิวซีทุกคนเนาะ พี่ใส่พี่ซูนนะ ถ้าพี่แบบถ้าพี่เจอลูกซองพี่บ่ยิงไก่ทุกคนเนาะ แบบเขาจะยิงแบบว่าโดดออกโดดออกทุกคนเนาะ ยิงกับลูกซองเนาะ ถ้ายิงโดดเข่าชิบหายเนาะ สองบาทแตกทุกคนเนาะ มีรถทางหน้าทุกคน มีตัวหนึ่งเขานี่ทุกคน สเต็ปยิงหัวบ่ได้นะ เขาตีแล้วเนาะทุกคนเนาะ รถวนมาจังหวะนี้เขาชิจอดแล้วบอลทุกคนเนาะ อ้าวชิบหายกูตายวอก่อน เออ เขาว่าจอดทุกคนเนาะ วนใหม่สิกูยิงรถละ แบบเขาเจ้าขี่รถนะทุกคน แบบวงในหน่อยมึงไม่เห็นในหน่อยเขายังขี่รถร่วนอยู่เนาะ ดินแรงนะตอนนี้ มันเอาอ่ะ มันเอา มันจอดไอ้ซอก มันจอดกูยิงเลยฮัลโหล เออ จังหวะนี้จุกวันยิง เออ ไงล้างวันนี้สอง มึงบ้าวะขับรถบนยิง เป็นบ้านะหมอนี่เนาะ ขับรถมาแต่กับบนยิงเนาะ ขับรถมาจอดตามกงไม้ชิบหายนะ โอเค ยามีเก่ากองถิ่มก่อนเนาะทุกคนเนาะ เก่ากองแล้วตาย มีทางหน้ายิงกันทุกคนจังหวะนี้สเต็ปยิงหัว เออ เป็นยังพี่เวลาพี่ยิงพี่จังหมักนานทุกคน เพราะว่าพี่อ่านถึงยิงหัวนะแบบว่าจังหวะเขายิงเขาแบบเขาเจ้าแรงแดงเขาใส่สเต็ปยิงหัวลายทุกคนนะแบบไม่ได้คนโหดเอ้ยหลังเขาจังหวะนี้ จะลอยหลังไอ้สองไงหลังพอดี จังหวะนี้ทุกคน มีทั้งหน้าตัวหนึ่ง เออ เฮ้ยหมอนี่ เออมันมีลูกซองเว้ย มีลูกซองจังหวะนี้ อู้เดี๋ยวกูตายบอกกันเลยใจเย็นพวกใจเย็น เออเขามีลูกซองทุกคนต้องถอยออกไกลๆทุกคนเขายิงโดดออกไปทีเด้อ ยิงโดดออกทุกคน ไงล้างวันไอ้สองจังหวะนี่เป็นไข่สามหมื่นทุกคนไง <laughs> เฮ้ยใส่ยากองหนึ่งทุกคนเนาะ เอ้ยมันแลนมาทุกคนจังหวะนี้จังไดเฮา เอ้ยเดี๋ยวตั้งระเบิดก่อน โอ้ my god โดดออกทุกคนจิบหาย อ๋อ โดดออกไปเจอปืนจิบหายขนาด เอ้ามอนถึงระเบิดพี่นำมาจิบหายขนาดเนาะ บวกอะไรทุกคนเนาะคะแนนคูณสอง พี่ก็บวก76ทุกคนเนาะ โอเคเราจะมาวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง PPGAME เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายไปละสวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อ